สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ที่ได้ทุนจากมอนะครับ ไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นนะครับ รูปก่อนหน้านั้นก็ลืมถ่ายนะครับ อันนี้เป็นรูปแรกเลยนะครับ ที่เราหลังจากลงมานะ เป็นบรรยากาศของญี่ปุ่นนะครับ ผมก็นั่งรถไปนะครับ ที่หอพัก พอถึงหอพักนะครับ เราก็จะได้บัตรนี้มานะ เป็นบัตร visitor นะครับผมเราเอาไปใช้กินอาหารนะ ในโรงอาหารหรือว่าใช้เข้าห้องนะจะมีตัวกุญแจอยู่ด้วยนะครับ จริงๆมันมีรูปของพวกถังขยะนะครับ กับรายละเอียดห้องด้วยแต่ว่าลืมถ่ายนะ ก็เดี๋ยวให้ดูอันอื่นแล้วกันนะครับ มาดูนี่ดีกว่า อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆหอ วันแรกมาถึงก็อาจารย์เติ้ลแกก็จะพาทัวร์ก่อนนะครับ ว่าสถานีที่ใกล้ที่สุดของหอชายเนี่ยมันอยู่ไหน เราจะได้ไปกันถูกนะครับ ต่อไปจะเป็นอาหารในโรงอาหารนะครับ อันนี้ก็คือแฮมเบอร์กนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันก็ดูน้อยๆอ่ะดูจากรูปนะ แต่ว่าตอนกินจริงๆเนี่ยมันโหโคตรอิ่มอ่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะ อันนี้อร่อยที่สุดแล้วเท่าที่กินมาในโรงอาหาร นอกนั้นก็กินได้อยู่ ก็เลยถ่ายมาแค่รูปนี้รูปเดียวแล้วกัน จบวันแรกไปนะครับ วันต่อมาเราก็ต้องเตรียมตัวนะไปเรียนนะครับ ในวันแรกก็จะมีบรรยากาศตอนแบบก่อนไปเรียนนะครับรอรถบัสนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปตัวของที่มอนะ ก็มีการประถมนิเทศนะครับ นิดหน่อย แล้วก็ต่อด้วยการที่เราแลกเปลี่ยนกับนักศึกษาชาวญี่ปุ่นเลย คือมาเลย มาโคตรไวเลย จากนั้นนะครับเขาก็จะให้นักศึกษาของชาวญี่ปุ่นเนี่ยพาเราทัวร์แล้วก็พาไปกินพวกชาเขียวของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นขนมอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นนะครับ วันต่อมาเราก็จะโดนเลย โดนอาจารย์นะจับไปแต่งตัวนะเป็นชุดยูกาตะหรือว่ากิโมโนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โดนถ่ายรูปรัวๆเลย อาจารย์ต้นนี่โหถ่ายอย่างเดียวเลยสนุกเลยคนนี้ แล้วพอช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะกลับมาเรียนนะครับ แต่ว่าในห้องเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปนะ ก็เลยถ่ายมาได้แค่อันนี้นะเป็นบรรยากาศวิวนะในตัวของห้องเรียนนะครับ หลังจากเรียนเสร็จนะครับ ก็ทำอะไรก็ได้นะ เนื่องจากว่าอาจารย์เขาปล่อยนะ ตอนนี้ก็จะเป็นไปเทนจินเซ็นทรัลพาร์คนะครับ มันกำลังจัดงานคริสต์มาสพอดี วันที่3นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ่ายรูปเองไม่ได้นะ แต่ว่าอาจารย์ถ่ายได้นะ ก็เลยไปเอารูปจากอาจารย์มานะ เป็นตอนที่เรียนวิชาเกี่ยวกับชงชานะครับ ก็คือเขาจะให้เตรียมตัวก่อนที่จะไปชงชาจริงๆ ในอีกวันหนึ่งนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับมอก็จะพาเราไปต่อเลยที่ศูนย์ซ้อมหลบภัยนะครับของญี่ปุ่นนะ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นแบบพวกไฟไหม้อย่างนี้ หรือว่าแผ่นดินไหวนะครับ ให้เราซ้อมหนีซ้อมดับไฟอะไรอย่างนี้ได้ว่าเราต้องทำยังไงนะครับ วันต่อมานะครับก็จะมีตัวของคาบเรียนเนี่ยแค่คาบช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาจะพาเราไปที่ teamLab กันนะครับ ผมก็จะเป็นไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรอะ teamLab อะมันก็จะเป็นแสงๆนะครับ แล้วก็มีสัตว์มีอะไรเงี้ย แล้วก็ มีโซนให้เราวาดรูปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็อาจารย์เติ้ลเนี่ยจะพาไปที่ ตรง zipline นะ ซึ่งอันเนี้ยสนุกมากนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปมา เพราะว่า ไม่รู้อะเขาให้เก็บโทรศัพท์อะก็เลยลืมถ่ายมานะครับ ก็ถ่ายมาแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอช่วงบ่ายนะมันก็จะว่างนะ เป็นช่วงปล่อยแล้ว แต่ว่าแบบไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะพูดเซนเซแกก็จะ มีแผนที่วางไว้อยู่แล้วเราก็เลยตามไปเลยนะครับ ที่คุชิดะศาลเจ้าคุชิดะนะ ก็เลยมั่วไปด้วยเลย แล้วก็จบด้วยแกงกะหรี่นะที่ร้านที่อาจารย์เติ้ลแกบอกว่า อร่อยมาก แต่ไม่ใช่แกงกะหรี่นะ เป็นกะหล่ำหรืออะไรก็ไม่รู้นี่แหละแกชอบกินนะ ก็กินไปแล้วก็รู้สึกว่าก็เฉยๆอะ แล้วก็ถึงวันหยุดสักทีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะก็เลยตามชาวบ้านชาวช่องเขาไปนะครับ ไป ที่โมโมจินะครับ ก็มีเนี่ยไอติมแล้วก็จะเป็นส่วนของทะเลนะ ซึ่งอันนี้โคตรสวยเลย แต่ว่าเอาใส่รูปเดียวพอขี้เกียจละ ต่อไปนะครับก็จะไปอควาเรียมนะ แต่ว่ามันคนมันเยอะมากไม่รู้วันหยุดหรือมันอะไรนะ คนญี่ปุ่นมาโคตรเยอะเลยนะ ก็เลยไม่ได้เข้ามาไปดูไอ้แทงน้ำนี่แทนนะ คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตอนเย็นนะ ก็คือมันก็เป็นขากลับแล้วบรรยากาศก็ดีมากคือ แค่ไปเดินเฉยๆเนี่ยก็มีความสุขแล้วญี่ปุ่นเนี่ย และนี่นะครับก็คือแบบโหโคตรอร่อยอ่ะแบบใครไม่เคยกินเนี่ยลองไปกินนะมันเรียกว่า โอชาสึเกะนะคือแบบไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรตอนแรกน้องบอกว่ามันเหมือนข้าวต้มญี่ปุ่นนะพี่อะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยอะไรวะลองกินเลย แล้วแบบ โคตรอร่อยอ่ะรู้สึกว่าอันนี้เป็นอันที่อร่อยที่สุดแล้วตั้งแต่แบบกินมาในทริปนี้นะ แล้ววันต่อมานะครับก็ยังไปกันต่อนะเนื่องจากว่ามันมีวันหยุด2วันนะครับไปกลับไปที่เทมมังกุอีกรอบนึงเพราะว่าตอนนั้นที่แบบ ของมหาลัยพามา ก็เรายังไม่ได้ดูกันครบว่ามีอะไรบ้างที่แบบเราพลาดไป แล้วก็ต่อด้วยเหมือนเดิมเลยไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วก็ต้องกิน ก็ต่อด้วยโซบะเย็นนะครับ อันนี้เป็น หน้าร้านแล้วก็จะเป็นตัวของเมนูนะ ที่แบบว่า เป็นแบบญี่ปุ่นเลยคือเขียนตอนแรกดูแล้วงงมากว่าอะไรวะ แต่แบบค่อยๆอ่านแล้วก็พออ่านได้อยู่นะ นี่แล้วสิ่งที่สั่งมาก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นโซบะเย็น แล้วก็มีข้าวหน้าเนื้อเป็นเซตรวมกัน ก็คือลืมถ่ายอีกแล้วก่อนกินถ่ายกินไปคำหนึ่งแล้วค่อยถ่ายก่อน แล้วก็จบไปแล้ววันหยุดของเราก็เตรียมพร้อมสำหรับไปเรียนต่อนะในวันพรุ่งนี้ วันที่กลับมาเรียนวันแรกนะครับคาบเช้าก็จะเริ่มด้วยการ เรียนเกี่ยวกับพิธีชงชานะครับผมเหมือนที่เราเคยเรียนเรื่องแบบเป็นภาคทฤษฎีมาก่อนแล้วในก่อนหน้านั้น อันนี้คือเราให้เรามาปฏิบัติจริงเลย
ร้อนนะเนี่ย
ก็จะมีคลิปที่ถ่ายมาด้วย เป็นคลิปเดียวแล้วที่เคยที่ได้ถ่ายในทริปนี้ก็เลยเอามาใช้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีพวก พิธีต่างๆนะพิธีการนั่งวิธีการทำอะไรอย่างนี้นะ
นี
ซึ่งอันนี้ก็บอกได้เลยว่าสนุก่มากนะครับผมของ กิจกรรมนี้นะครับ ได้ feel ญี่ปุ่นจริงๆ แล้วก็ปวดเข่าด้วยจริงๆ โอ้โห หลังจากนี้สักพักนะครับ เราก็จะไปกินข้าวนะ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับที่
早い早い。
ศาลเจ้าคามาโดะนะครับผมก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพอดีนะครับ จะสวยมากนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวยเหมือนของจริงนะคือถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ยก็ลองไปดูนะครับมันสวยกว่าในรูปจริง ๆ แล้วก็จบท้ายนะครับผมด้วยการที่เราเข้าไปดูเครื่องรางนะครับผมซึ่งอาจารย์เติ้ลเนี่ยบอกว่า เครื่องรางอิจิโกอิจิเอะเนี่ยดีมากนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะผมก็เชื่อคนง่ายแต่ก็เลยซื้อมาอันหนึ่ง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันถัดมานะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่น่าจะเหนื่อยที่สุดแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเรากิจกรรมทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายไปเลย วันนี้ก็เลยเรียนทั้งช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายไปเลย แล้วก็มันก็ถ่ายรูปในห้องเรียนไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยมีรูปมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของบรรยากาศนะขาไปตอนเข้าไปในมหาลัยนะซึ่งก็ feel ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พูดค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวของถังขยะที่ญี่ปุ่นนะ ซึ่งมันก็จะมีหลายประเภทให้แยกเลย ซึ่งเราต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะเซนเซเราก็จะคอย มาเตือนมาย้ำให้ฟัง แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายนะครับที่เรียนที่นี่นะครับ ก็ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีเรียนเกี่ยวกับตัวของแอนิเมชันนะสองคาบนะครับผม แต่ก็ไม่มีรูปคือเก่านะครับ เพราะว่ามันถ่ายรูปไม่ได้นะครับผม แล้วก็ หลังจากช่วงบ่ายเราก็จะ เข้าพิธีจบการศึกษาเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะ รูปรวมนะครับ ก็จบแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะถือว่าเป็นโครงการหรือว่าเป็นทริปที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆนะครับผมก็คือเหมือนเราเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยก็ได้เอามาใช้จริงหน่อยได้มาเจอกับคนจริง ๆ ได้ลองใช้จริง ๆ นะครับผมก็ ใครที่อยากมาบ้างนะก็ลองลงนะครับผมลองสอบดูนะครับผมของ ญี่ปุ่นนะน่าจะมีช่วงประมาณกรกฎาสิงหานะครับ ก็ลองถามอาจารย์เติ้ลได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ